สวัสดีค่ะ แอนสามเหลี่ยมออโต้นะคะ วันนี้นะเรามาทำคอนเทนต์กันอีกแล้วนะคะ เรานะคะจะมาพูดในเรื่องของหลังการขายของเต็นท์สามเหลี่ยมออโต้ของเรานะคะ นอกจากจะซื้อรถไปแล้วนะคะ เรานะคะไม่ได้ปล่อยลูกค้าทิ้งไปเลยนะ เรามีดูแลหลังการขายให้นะพิเศษมากๆเลยนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เรามีรับประกันเครื่องและเกียร์ให้นะคะหนึ่งปีนะคะ หรือว่าสูงสุด สองหมื่น กิโลเลยนะคะ อย่างที่สองนะคะจะเป็นรับประกันทุกระบบนะคะหนึ่งเดือนเต็มนะคะ และอย่างที่สามนี่อันนี้พิเศษที่สุดมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น ดับเบิลยู Smart นะคะ ดูแลในเรื่องอะไรเอ่ยนะคะ ตัวนี้นะคะดูแลในเรื่องของกรณีฉุกเฉินนะคะ ถ้าลูกค้านะคะขับรถไปใช่ไหมเอ่ย แบตหมดกลางทางนะคะ หรือว่าน้ำมันหมดนะคะ ลืมกุญแจไว้ในรถนะคะ เรามีนะคะเจ้าหน้าที่ดูแลบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเต็มเลยนะคะ สามารถโทรได้ทุกเมื่อ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนนะคะ ขอแค่ให้อยู่ในประเทศไทยนะคะ เรามีบริการไปดูแลฟรีถึงที่โดยไม่คิดค่าแรงนะคะพี่ อ่า อ่ะ และ ดับเบิลยู Smart ตัวนี้ของเรานะ ดูแลรับประกันนะคะ ถึง หนึ่ง ปีเต็มเลยนะคะพี่ หนึ่ง ปีเต็มนะ ลูกค้านะขับรถโดยที่ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ โดยเฉพาะผู้หญิงนะคะ ออกรถไปนะอะถ้าเกิดแบตหมดกลางทาง น้ำมันหมดกลางทางทำยังไงนะคะ นึกไม่ออกใช่ไหมเอ่ย นี่ตัวนี้เลยช่วยเรานะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ เหมาะมากๆนะพี่อะและที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าเวลาลูกค้าเดินทางไกลนะคะ ก็สามารถเช็ครถนะคะ ได้ฟรีนะพี่ ตรวจเช็คสภาพรถได้ฟรีนะ ก่อนที่จะเดินทางไกลนะคะ และที่พิเศษสุดๆเลย ถ้าเกิดว่ารถเสียนะคะ แล้วซ่อมใช่ไหมพี่อะมีนะคะ ห้องพักนะ สามารถเบิกค่าห้องพักได้นะ สองคืนนะพี่ คืนละ ห้าร้อยนะคะ บอกเลยว่าคุ้มมากๆ นี่ดูแลจัดหนักจัดเต็มนะคะ และนะคะ บริการยกรถนะพี่ บริการรถยกนะคะ เจ็ดสิบ กิโลเมตรนะคะ ฟรีนะคะพี่ ฟรีนะ ฟังไม่ผิดนะคะ ปกติค่ารถยกนี่ก็ไม่ใช่ถูกๆเลยนะพี่ อ่ะ อันนี้ก็ฟรีไปเลยนะคะ เจ็ดสิบ กิโลเมตรนะคะ นี่ก็คือหลังการขายของเรานะพี่ บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ เราขายรถไม่ได้ขายอย่างเดียวนะพี่ มีดูแลหลังการขายให้ บริการลูกค้าเต็มที่นะคะ มีปัญหาทักหาเซลล์ได้ตลอดนะคะ ทุกเมื่อนะพี่ หรือว่าถ้าเกิดว่ามีตัวนี้เนาะ ดับเบิลยู Smart ก็โทรเข้าเบอร์ตรงนะคะ ของเบอร์นี้ได้เลยนะคะพี่ อ่า ถ้าใครสนใจอยากออกรถสามารถติดต่อแอนนะคะ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง ห้า แปด หนึ่ง หก เจ็ด หก นะคะ อย่าลืมนะคะพี่ เลือกคุณภาพ เลือกความคุ้มค่า เลือกสามเหลี่ยมออโต้ สวัสดีค่ะ
เพื่อให้รถสวยๆ ไปอยู่บนหน้าจอของคุณกดที่ Subscribe ได้เลยครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้กดเลยครับ กดเลย กดหรือยังครับ ถ้ากดแล้วขอบคุณมากครับ